เอา งวดนี้บ่มี8บ่กินข้าว3มื้อเลยพี่น้องเอ้ย8บนอย่างเดียว
มาอะไรก็
8บนอย่างเดียวกันบ่อันบ่มี8บ่กินข้าวอยู่3มื้อว่ะ สุดยอด
ถ้าบ่มีแปด
แม่น
สิบ่กินข้าวอยู่3มื้อ
แม่น
ฟันธงไปที่ตัวใด
มันตรงไปที่8บนอย่างเดียว
8บนอย่างเดียว
แม่น
จับคู่ให้
81
81
กับ58
กับ58
แม่น
อ๋อจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มี8
บ่กินข้าว3มื้อ
บ่กินข้าว3มื้อ
แม่น
คัก พอสบาย มาตามนัดแล้วเนาะ
แม่น
หลังจากที่ให้เมื่อนั้นให้ ล่างไปอย่างเดียว
แม่น
ล่างอย่างเดียว พี่น้องก็คงจะจำได้อยู่มั้งเนาะ ล่างให้6กับ7วิ่ง6กับ 7จับคู่ให้62
แม่น
63กับ 79พี่น้องคงจะจำได้อยู่
แม่น
นะครับ มื้อนี้ก็สิมาตามบนอย่างเดียว
แม่น
แม่นบ่
แม่น
บนอย่างเดียวว่าจังไดก็บนอย่าง ถ้าบนบ่มี8ที่บ่กินข้าวจักมื้อก็
3มื้อไปแล้ว
ฮะ
3มื้อว่า
<laughs>
แปดก็หากินไม่แห้งเลยนี่
แม่นบ่
แม่นก็สิ
มั่นใจปานนั้นติครับว่า8มาบ่สิบ่กินข้าว3มื้อนี่
เดี๋ยวเป็นนั่นดิ ตามตำรามันดิ แต่มันบ่เก่งเขาล่างดอก
บ่ ตามตำรา บนวิ่ง8กับ2
แม่น
แต่ว่าเน้นมาที่8
แม่น
ให้น้ำหนักไปที่8นั่นบ่
แม่น8มาแห้งกว่า
มั่นใจเล่นบ่สูตรนี้
8มีแห้งก็สิ ก็บ่มันก็มั่นใจดอกนะเฮ็ดแล้วต้องมั่นใจดิเนาะ
เฮ็ดแล้วต้องมั่นใจเจ้าของตัวเนาะ
จะไปเอาเฮ็ดเรื่อยๆ
สิมารอๆแลๆปานใดแม่นบ่
แม่น
เอา มั่นใจคักปานนั้น
ได้ผ่านมาแล้วเนาะไปเฮ็ดไปเอามาหมดแล้วสูตรใดก็ได้ อาจารย์ดังๆก็ไปซื้อเขาหมดแล้ว
สูตรใดก็หามาเบิดแล้ว
โอ้ย บักกัน
ว่าสูตรใดจังๆสูตรผู้ใดนำผู้ใดจังๆก็
ไปซื้อมาหมดแล้ว
ไปซื้อมาเบิดแล้ว
ก็บ่เดินก็บ่ดี
ฮะ
ก็บ่ดีเวลาเจ้าของมาซื้อบ่ถือบ่ถูก ประกัน
เอาบ่ต้อง
ประขาพลังนี่ก็
หาพลัง
ไปซื้อมา30,000เลย
โอ้
ถึงงวดเดียวถึงตัวงวดเดียว
บ่คุ้มจ้อย
บ่คุ้มแล้วถึงตัว วันนี้บ่ถึงจักเสียหามเลย
เอาให้เบิ่งอันให้เบิ่งล่างอันเก่าก่อนหน่อยเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิจำบ่ได้ นี่ล่าง62 63กับ79อ๋อ
ไปก็ไปหาเบิดพี่น้องเลย
62 63 79
สูตรอะไรดังๆอะไร อาจารย์ในดังๆก็ไปหาเบิดคือเขา
ว่าสูตรใดดังๆนำอาจารย์ใดดังๆเม็ดแม่นๆก็
ซื้อหมดเหรอ
ไปซื้อมาเบิดแล้วนำมาเบิดแล้ว
แม่นว่า10,000 20,000 30,000ก็ซื้อ ว่าแม่นธรรมดาเจ้าของว่าเจ้าของบ่นั่นก็ไปหาซื้อมาใส่ก็บ่ถือเก่าของเขาน่ะ
เอาสูตรของเขามาใส่มาประกบกัน
ก็บ่ถือเก่าบัตรเขาเฮ็ดได้เบิ่งถือสูงวัดเอ้ย
คักหลาย
คักถือไม่มี10งวดพุ่นบัตรเจ้าของมาถือบ่ถือจักงวด อาจารย์ได้ก็ได้ก็จะ
มันสู่สูตรเจ้าของหรอกว่าติ
บอกอาจารย์มึงเศร้าไข่เลยได้ว่าจะ
เออ
จะไม่บอกมึงเศร้าไข่แล้วกูจะไปข่าวมึงว่าจะ
<laughs>
สุดไร เดี๋ยวก็ไป40,000 50,000น่ะเนาะ
โอ
ทั้งเสีย้เงินซื้อทั้งเสียเงินค่าซอง
เออ
ค่ามึงค่าสูตร
ค่าสูตรเขาอีก
2-3 หมื่น
โอ้สูตรนี่บ่ธรรมดาสูตรต้องไปซื้อมากันด้วยพี่น้องเอ้ย
ซื้อมามันก็บ่ถือคือเก่าไหม
บนนี่ พ่อสวัยนี่สิให้จากชุดจากหาง
ให้สองหางให้สองชุดเนาะมื้อน่ะ
สามตัวน่ะ
แม่น
แล้วสองตัวมีให้บ่
สองตัวก็ให้ สองหางตัว
สองหาง
แม่น
สามตัวนี่สิให้อยู่สองหางแม่นบ่
แม่นบ่ให้สองหางบ่จะให้หางเดียวย่านมันพลาด
มันพลาดติ
แม่นถ้าให้
เดี๋ยว มีตัวใดเนี่ย
ตอนนี้581ตัวนึง
581
แม่น
สามตัวเนาะ
แม่น
5 8 1ครับ
ตัวนี้ก็
ตัวใดอีก
358
358
แม่น มันสิเป็น เลขซ้ำเลขตัวเดียวกันละแต่ว่ามัน
เอา
ไอ้ 58กับ81ซั่นละเลขเขา
มัน สองตัวเดียวป่ะที่เนี่ย
58กับ81ตัว
58กับ81 38เนี่ยตัวนึงอ่ะ
58บ่เอา
ฮะ
บ่
แม่นบ่
เดี๋ยวถ้าพี่น้องไปจับเอาดีกว่าให้เพิ่นไปจับเอา
มันมีชุดนี่เอา
ให้เพิ่นไปจับเอา
ไปเบิดเลยนี่
ให้เพิ่นไปจับเอาจะไปเฮ็ดหลายตัวมันมุน
มันสามหางหนึ่ง
นั่นละมันแล้วแต่
58เนาะ
58
มี58
กับ81
81
เท่านั้นตัว
อ๋อ38ไปนำ
83 83
83บ่
แม่นน่ะ
83
เจ้าสิหลายตัวบ่
บ่หลายดอกนี่ เอา เน้นไปที่ตัวใดบ่ที่นี่
เน้นไปที่มัก58ที่สุดแต่ว่ามักเพิ่นยังไปห่วง81อยู่ดิ เอาสองตัวแล้วเนาะ
สองอันสามตัวนี้วงกลมตัวใด
581เนาะ
ฮะ
581
581เนาะ
แม่
สามตัวนี่วงกลมไปที่581เด้อพี่น้อง เอา ปากกาข่อยก็ซื้อมาบางหันหนึ่ง
ซื้อเป็นหยังมันว่า
ฮะ
การซื้อมือบ่คือเขา
ปากกาจังได๋คนซื้อมาหันก็แห้งไว้เถอะ โอ้ขี้ให้เถอะ มันแห้งมันจังได๋ มันแห้งมาตำร้านเขาบ่
หา58
นัก 58ติ
58ก็ มัก58กับ81ละมักทั้งสองตัวดิ
เอา58กับ81 มักกับมัก
แม่ มักสองตัวนี่ล่ะ
นี่
ทำนั่นล่ะ
ทำเนี่ยนะ ถ้าบ่มี8 ถ้าบ่มี8
บ่กินข้าว3มื้อ
บ่มี8บ่กินข้าว3มื้อเลย
แม่น
เอ๊ะจังว่าพี่น้องเอ้ย
มันสิแม่นบ่
8นี่ที่ประมาณหลัก 10 หลักหน่วยแม่นบ่
แม่น มันสิอยู่ได้ทั้ง
มัน
หลัก 10 ก็ได้ หลักหน่วยก็ได้ แล้วแต่
หลักร้อย
ว่ามันสิอยู่หลักหน่วยมากกว่า แต่ว่าเขาเอากันไว้เนาะ หนึ่ง
แต่ว่าหลักร้อยบ่ไปแท้
หลักร้อยบ่ไปดอก บ่มีดอก
ครับ เอา โซ่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ให้เบิ่งเบิดล่ะพี่น้อง เอาพี่น้อง
มันมีเท่านี้ล่ะ
มีส่ำนี้ของเราบ่หลายตัวเด้นี่ บนอย่างเดียวเด้อมื้อนี้
แม่น
มื้อนี้มาตามบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวนะครับ พ่อไสว งวดนี้ถ้าบ่มี 8 จะบ่กินข้าว 3 มื้อแล้วว่า
8 ล่าง 8 บนเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นอน
ฮะ
มาแฮง มาแฮง
8 นี่มาแฮงแท้
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดเลยแต่ 8 สูตรเจ้าของว่า
แต่สูตรใดมีแต่ 8
แต่ว่าสูตรคนอื่นนี่บ่อยากเก่าแล้ว
บ่อยากได้แล้วติ
เออ ถืกทุกงวดเขาเฮ็ดอะ ไปเอาเหรียญของเขาถืกทุกงวด
ครับ
มันมาถืกบ่ถืกจักงวด
<laughs> ปานอามามาเฮ็ดแล้วบ่ถืกจักงวด
บ่ถืกจักงวด บ่ได้ลงกันเดียวบ่ถืกจักงวด ว่าที่ถืกก็บ่ถืกจักงวด
ครับ
เอ้ย
เอาพี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับเนาะ เฮ็ดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ แล้วแต่พี่น้องมักชอบ
แม่น
ครับ มักชอบจะค่อยเอาไปพิเคราะห์พิจารณา เอาไปประกบกับหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เนาะ แม่น สบาย
แม่น แม่น ถูกต้อง
ครับ เอาไปใส่กันเบิ่ง
มันเป็นจั่งใด เหมาะสมซื้อค่อยซื้อ
ครับ
ก็คือว่าแม่นแล้วเอาโลด
แม่น
อะไรอาจารย์เนี่ย
ครับผม มา พอแล้วบ่ทีนี้
เอาแต่เท่านั้นล่ะ
ครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง บ่หลายตัวดอก
ก็หามาแล้ว ไปหาหลายอาจารย์ ถ้าไปหาเรียนรู้มันทุกหม่องแล้วหม่องใดดังๆ อ่ะ
ครับ
นั่นก็ว่าถืก ถืกอยู่ เขาเฮ็ดให้เบิ่งก็ถืกทุกงวดโลด
ครับ
ตามตัว ถืกทุกงวด
ถืกทุกงวดของเขาอ่ะ
แต่ว่ามาซื้อบ่ถืกจักงวด
<laughs>
10 งวดก็ 10 งวด บอกมัน เขาเฮ็ดไปเลยอาจารย์ กูขามึงแท้ว่าซั่น
เอา งวดนี้
เออ
ถ้าบ่มี 8 บ่กินข้าวแล้วบ่
แม่น บ่กินข้าว 3 มื้อพุ่นละ
เอาพี่น้อง
8 บนน่ะ
ถ้าวิ่ง 8 นี่แน่นอนแล้วบ่
เออ ในคนทาง
8 บนค่อนข้างที่จะ
แน่นอน
มั่นใจแน่นอน
แม่น
คาดว่ามาแท้
มาแท้ๆ 8 เนี่ย
จังค่อยมาการันตีจะบ่กินข้าว 3 มื้อ
บ่กินข้าว 3 มื้อพุ่นละ
เอา จัดไปครับพี่น้อง
เอา
โอเคครับ ขอบคุณครับ